สวัสดีครับ พบกับผมครับร้าน ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ วันนี้มี สี่ ประตูเชฟโรเลตโคโลราโดปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้า มานำเสนอลูกค้า ราคาบอกเลยว่าเล้าๆแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบสอง ขับทางไกลได้สบาย เครื่องสวยมากนะครับ ล้อแม็กด้วย ยางก็ดอกแน่นๆนะครับ ใช้ไปเลยอีก สองถึงสาม ปีนะครับ นี่ใครหาอยู่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ควรเก็บไว้เลยนะครับเชฟโรเลตเป็นรถที่ขับดีมากนะครับคันนี้ผมไปซื้อมากับบุคคลเลยนะครับ ซื้อมากับบุคคลเลยนี่กว่าจะซื้อกับเรามาได้นี่ สุดยอดนะครับ ไม่ยอมขายให้ผมนะ <laughs> อ่าแต่สุดท้ายก็ได้มานะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลย คันนี้ สวยงามนะครับ เป็นล้อแม็กนะ ขอบยี่สิบนะครับ ขอบยี่สิบนี่ เริ่มจากฝั่งขวาของตัวรถเลยนะครับ ฝั่งขวาของตัวรถ จุดไหนมีรอยเดี๋ยวผมชี้เลยนะครับ อ่า สวยงามนะครับ สวยงาม โลโก้เชฟเขาก็ยังอยู่นะครับเชฟโรเลตโคโลราโดชายบันไดมีมาให้ครบนะครับชุดแต่งเขาเนี่ย มือเปิดเป็นโครเมียมนะ มือเปิดเป็นโครเมียมนี่ ให้ดูกันชัดๆก็จะประมาณนี้นะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยดูซับภายในประตูกันบ้าง อันนี้เสียงสัญญาณกุญแจนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้เลย กระจกไฟฟ้าเลื่อนได้ทุกบานนะครับ เลื่อนได้ทุกบานเลยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ นี่โลโก้เชฟเขาก็อยู่ครบ คันนี้ไม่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 เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไม่แสนหกเองนะ ไม่แสนหกเองนะครับ คันนี้นะ อ่าเดี๋ยวให้ดู นี่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนี่ รถสมบูรณ์นะ รถสมบูรณ์เลยคันนี้นะ ใครหาอยู่ ตอบโจทย์ อ่า หัวเกียร์เดี๋ยวผมหามาเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวซื้อใหม่ให้เลยนะครับ เบาะก็จะมีร่องรอยขาดตามการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ นี่แต่เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ คอนโซลคือสวยงามเลยนะครับ นี่ฟิล์มก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่ม ผ้าหลังคาก็สวยๆงามๆเนียนๆนะครับ นี่บ่งบอกถึงความเดิมเลยนะครับ สวยงามโอเคมา อันนี้คือประตูหลังฝั่งขวา ประตูหลังฝั่งขวานะครับ แล้วก็กระบะสวยๆงามๆเนียนๆนะ มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับนี่ เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับเราจะประมาณนี้ อันนี้ซับภายในประตูฝั่งขวาไม่ช้ำสวยงามนะครับ ขี่ไปไม่อายใครแน่นอนรุ่นนี้นะ ซื้อไว้ไม่เป็นภาระลูกหลานผมบอกเลยนะครับน่าใช้เครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับเบาะเบาะเป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนัง อันนี้กระบะฝั่งขวานะครับ กระบะฝั่งขวา ก็จะประมาณนี้เลย ล้อเป็นล้อแม็กนะ แคสซีสวยนะครับ รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น โอนไม่ผ่านยินดีคืนเงิน เต็มจำนวนคืนรถนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบยี่สิบ ตัวนี้น่าจะเป็นขอบยี่สิบนะ สองหกห้าทับห้าสิบขอบยี่สิบนะครับ รถขับดีมากดอกยางดูแน่นๆเลย ทั้งสี่เส้นเลยนะ ทั้งสี่เส้นเลย นี่ก็จะประมาณนี้ รถยืนสวยนะครับ รถยืนสวย ระบบไฟผมเช็คให้เรียบร้อยก็ออกปกติทุกอย่างนะครับ ออกปกติไฟไฟถอยไฟท้ายไฟเบรกออกปกติทุกอย่างไฟเลี้ยวออกปกตินะครับ นี่กันชนท้ายนี่ เบิกใหม่ก็มีก็ ก็นิดนึงนะ ถ้าเบิกใหม่นะนี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมมีมาให้แถมให้นะครับ ตามจริงถอดไว้ขายก็ยังได้เลยนะครับ แต่ผมให้ลูกค้าไปสภาพนี้ผมได้มาสภาพไหน ผมขายไปตามสภาพนั้นนะครับ นี่รถสวยๆงามๆเนียนๆนะครับ กันชนท้าย แข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะ เชฟโรเลตโคโลราโดเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ คันนี้นะ สวยสวยมาดูแม็กไลเนอร์กัน รถยังไม่ทำความสะอาดนะครับนะ อ่ะ ยังมีขี้ดินขี้หินเกาะอยู่เลยนะครับ นี่แม็กไลเนอร์ก็สวยๆเนียนๆนะครับ กระบะสวย กระบะสวย ไว้ใช้งานนะครับ เรียนเขาให้เขาหน้าเขาสวนนี่ เขาไล่อ้อยไล่มั่นนี่ไม่ต้องย่านขูนเลยนะครับ นี่สวยงามนะเชฟโรเล็ก อะไรก็หาง่ายนะครับ อะไรก็หาง่าย พวกนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่ body สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เหมาะมากๆนะครับ อันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับของตัวรถ ฝั่งซ้ายของตัวรถ นี่ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ครับนี่ อ่า สวยงามอันนี้มือมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับ มือเปิดก็เป็นโครเมียมนี่ กระจกไฟฟ้าก็เลื่อนได้ปกตินะครับ นี่ฝาถังก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ บอกลูกค้าและ เอฟ ซี ไว้ก่อนเลยเจ้าคือโบล่างดีก่อนจังมารีวิวผมอยากเห็นเนื้อแท้ของรถเนาะ ผมไม่ได้ไปย่อมแม่ลูกค้าเนาะเฮ้ย ร้านผมจริงใจกับลูกค้าแล้ว ผมร้านบริร้านผมไม่ได้อยู่กับลูกค้าแค่มือสองมือเด้ ดีเขาก็เว่าต่อเด้แม่นบ่ครับ เอฟ ซี นี่ก็จะประมาณนี้นะ ร่องรอยมีนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ มีนิดหน่อยตามการใช้งานแต่ว่าไม่น่าเกลียดรอยบุบไม่มีนะครับ รอยบุบไม่มี นี่ก็จะประมาณนี้อ่ะมาโลโก้เขาอยู่ชายบันไดเขามีมาให้ครบนะครับ นี่ ซับภายในประตูฝั่งซ้ายนะครับ ซับภายในประตูฝั่งซ้ายเนียนกริบนะครับ เดิมบ้างนะครับ นี่ ยังอยู่เลยนะครับ นี่ กรประตูน็อต ภายในสวยงามนะครับคอนโซลสวยงามแอร์เย็นนะครับขับทางไกลได้สบาย อ่ากันสาดกันแดดฝนเขามีมาให้ครบนะครับ ล้อเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กขอบยี่สิบ นี่ แม่นขายแต่ล้อนี่ครับนี่เกือบเอาหมื่นกว่าบาทตีไปเลยครับนี่ อ่า เบิกใหม่ก็ต้องมีสองหมื่นกว่าดอกยางแน่นๆอย่างเงี้ย โอเคนะครับ มาดูข้างหน้ากันบ้าง ข้างหน้าจะยืนสวยแค่ไหนนะครับ อ่ะ นี่ ระบบไฟออกปกติทุกอย่างเลยนะครับ ระบบไฟออกปกติทุกอย่างนะครับ เชฟโรเลตโคโลราโดปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง อ่า ปี สองพันสิบสอง น่าใช้มากๆนะครับ นี่ โลโก้เชฟเขาก็อยู่ครบ นี่ขอบตัวนี้เป็นโครเมียมเนี่ย ตัวนี้เป็นรังผึ้งนะครับ ระบบไฟออกปกติทุกอย่างเลยนะครับ ฟิล์มใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ตัวนี้ไม่แค่แสนหกนะครับ ไม่แค่แสนหก รถคุณอ่ารถคุณตาใช้นะครับ รถคุณตาใช้ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ จะไม่น้อยไม่มากอยู่ที่การรักษาเป็นสัดส่วนมาก ไม่น้อยเราขี่อย่างเดียวไม่เติมน้ำมันไม่เช็คไม่นั่นไม่นี่ ไม่เข้าระยะเข้าเช็คระยะห่างใดคือกันครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เปิดฝากระโปรงมา มาจับกล้องให้หน่อยเร็ว นี่ มือกล้องผมเทพมากนะครับ แล้วก็ด่าเก่งด้วยนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าห้องเครื่อง number one number one นะครับสวยๆงามๆเนียนๆนะ เดี๋ยวเข้าคาแกให้ ดูฟังเสียง เดิมบางจัดนะครับ นี่ล่ะ โอเค โดม คานหน้าเมนโอกเมนอาร์คนี่หม้ออกอยังอยู่เลยนะครับนี่ นี่ คานหน้า รถสวยงามมากคันนี้เครื่องโคตรแห้งนะครับ สงสัยตากแดดไม่โดนบ่ <laughs> นี่ฝาครอบเครื่องมีมาให้ครบนะครับ ระบบสมบูรณ์ทุกอย่างเดี๋ยวผมเช็คพวกน้ำมัน power น้ำมันเบรกให้นะครับฝากระโปรง ฟังเสียงฟังเสียงแผ่นกันความร้อนมีมาให้ครบนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน เงียบมาก เงียบกว่านี้ก็คนเป็นใบ้แล้วครับ เสียงเครื่องนะ บอกเลยน่าจับมากๆผมบอกเลยใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ หาบ่ได้อีกแล้ว ราคานี่หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ หาที่ไหนได้นะครับ หาที่นี่แหละครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ นี่เมื่อเนี่ย สวยงามนะครับ เดิมๆนะ เสียงโคตรเงียบ แอร์เย็นเพลงเพราะขับทางไกลได้สบาย มาถอยกล้องออกมาเปิดราคาแล้ว อ่ะขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะ นะ เชฟโรเลตโคโลราโดปี สองพันสิบสอง ไมล์แสนหกสี่ประตู รถพร้อมใช้งานขับทางไกลได้สบาย ใครหาอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไว้เท่าไหร่ก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับ รถสภาพดีๆสวยๆอย่างนี้ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะวันนี้ ไปขอซื้อครับพ่อใหญ่มันมานะครับพ่อใหญ่มันมาก็ยีขายให้ เจ้าเชียวไปยังหลับแต่โอ้ยผมเป็นพ่อค้าผมเป็นพ่อค้าผมก็เอารถไปขายตัว เจ้ากล้าขายให้ข่อยว่าล่ะโจมาซื้อครับวันนี้ผมขายแล้ว ได้ว่าตัวไอ เอฟ ซี ให้ลูกค้าจับจองนะครับอ่ะหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ ไว้เท่าไหร่โทรมาคุยกันต่างจังหวัดก็จัดส่งได้นะครับ คอวิดีโอดูรถนะครับ add ไลน์มาคอวิดีโอดูรถ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลย ก็ Facebook ผมเดี๋ยวผมปักไว้ให้ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ฝากด้วยครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แก